ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Fam SurvivalTV กับเกม Call of Duty กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครสกินปืนทั้งหมดในกิจกรรมนี้นะครับ ทางด้านตัวละครที่เราจะเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยเอาเรื่องเลยนะครับ สกินปืนที่1ได้แก่ J358 แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ใช่ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ด้วย ในแต่ละด่านเราจะเล่นเฉพาะปืนเป็นนั้นนะฮะ ใช่ นี่แน่ เปิดประเดิม ไม่นะ นี่แน่ เอื้อ ลงไปคุยกับรากมะม่วงอีกแล้ว แล้วก็จัดการขึ้นชั้นบนนะ กระโดด โอ้ นั่นไง อือฮึ ว่าไงพ่อหนุ่ม นั่น ปั๊บก็ให้นะฮะ นัดเดียว นี่แน่ ได้แล้ว ไม่มีใครขึ้นมาด้านบนนะฮะ กระโดดลงไป จะมีใครไหมเนี่ย โอเคฮะ เราอยู่บนนี้ก่อน กระโดด อือฮึ ไม่มีใครนะฮะ เจอแล้ว นี่แน่ แม่นจริงๆนะฮะ เรื่องการลาดเพื่อนเนี่ย โอเคครับ เราจะมาด้านนี้กันนะครับ นี่แน่ เอื้อ ไม่นะ อือฮึ เราจะมาลองด้านนี้กันบ้างนะครับ ปาขวานไป แต่มองไม่ทันหรอกเพื่อน นี่แน่ ใส่กระสุน แล้วก็นี่แน่ นี่ สไลด์เดี๋ยวเพื่อน ปั๊บให้ ไม่โดนฮะ นี่แน่ อือฮึ มีใครอีกไหม อือฮึ นี่แน่ ยิงไป รักเพื่อนอีกแล้ว โอเคครับ นายไม่สามารถที่จะออกจากบ้านหลังนี้ได้นะเพื่อน อะ ไม่นะ นายเข้าทางอื่นก็ได้เพื่อน เอื้อ สกินที่2ก็ได้แก่ BK57 นะครับ ซึ่งเป็นสกินปืนที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยล่ะในกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ใช่แล้วก็ จะประเดิมด้วยเจ้าขวานี่เหมือนเดิม นี่แน่ ไม่โดนเหมือนเคยฮะ นี่แน่ เปิดสวยอยู่นะรอบนี้เนี่ย โอเคครับ นี่แน่ อ่าฮะเขาน่าจะขึ้นชั้นบนแน่เลย นี่แน่ เก็บ2แล้วก็กระโดดลงชั้นล่าง ใส่กระสุนก่อน กระโดดปุ๊บ นี่แน่ ปั๊บก็ให้ โอเคฮะ นี่ นี่แน่ เป็นไงล่ะ แล้วก็นะ ออกจากบ้านดีกว่า ปล่อยฮอนคู เหมือนจะเห็นคนนะ นี่แน่ โอเค <laughs> โอเคครับ นี่แน่ ผมคิดอะไรดีๆออกหนึ่งอย่างแล้วฮะ ใช่ เราจะทำการ นี่แน่ วางโล่ก่อนนะ ไม่นะ วางโล่ก่อน นายอยู่ไหนเพื่อนเมื่อกี้ โอเค เขา ตายไปแล้ว นี่แน่ ขวานไม่ เขาเร็วมาก โอเคครับ เราจะ ทำการวิ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ ใช่ แล้วก็นี่แน่ ว่าไงเพื่อน นี่ โอเคครับ ได้เลย บ้าน่ะ พวกเจ้าวิ่ง ผ่านเครื่องกองข้ามาได้ยังไงกัน ไม่นะ เราจะทำการวิ่งขึ้นชั้น2นะครับ กระโดด ไม่มีใครฮะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเก่งมากเลยครับ มาดูชั้นบนก่อน โอเค เหมือนจะไม่มีใครนะครับ เอ้ย เจอแล้ว นี่แน่ ใส่กระสุน จะมีใคร นี่แน่ เจอแล้ว เมื่อกี้เห็นมีคนนะ อยู่ไหนแล้ว เจอแล้ว นี่แน่ โอเค ไม่ขึ้นหรอกนะ ตั้งขวางมันได้ไหม โอเคครับ วนมาที่เดิม นี่แน่ เป็นการจบที่สวยงามนะฮะ ใช่ สำหรับสกินปืนที่3ก็ได้แก่ BY 15 นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลยครับ ขอปรับแป๊บหนึ่ง ว่าไงเพื่อน ต้อง ทำการ ทำสิ่งที่ถูกต้องยังไงล่ะ โอเค เพื่อนบัตร <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรกัน บ้าน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเมื่อกี้ นี่แน่ จัดไป โอเคฮะ แล้วก็กระโดด ปึ๊บ ไม่มีใคร โอเค เจอแล้ว นี่แน่ อือฮึ เอ้ย ปั๊บก็ให้ ไม่โดน อีกหนึ่งครั้งเท่านั้น ตามเข้าไป นี่แน่ เอ้ย เหมือนเห็นมีคนนะเมื่อกี้ อือฮึ ปั๊บก็ให้ โอเคฮะ เอื้อ แตก อย่างนั้นเหรอ เอาฮอนกูไปกิน โอเคครับ ก็แลกมาได้อยู่นะฮะ อือฮึ ด้านนี้ไม่น่าจะมีใครนะเนี่ย โอเค เจอแล้ว ปั๊บให้ โอเค ขึ้นชั้น2ก่อนครับ เอ้ย นี่แน่ ไม่โดน ไม่โดน โอเค ก็ให้ เก็บของ ได้เลยฮะ ตรงนี้มากเลยฮะ มาจากช็อตเมื่อกี้ ปั๊บค่อย นี่ไง โอเคครับ นี่แน่ ปืนวิเศษของข้ามาแล้ว แรงขึ้นอีก เอื้อ โอเคครับ ปล่อยนี่ไปก่อน จะมีใครไหมนะโอเคตามด้วยนี่2 บับ โอเคได้อยู่นะ แล้วก็ โอเค แล้วก็จะตั้งปืนในจุดนี้นะฮะป้อมปืนของฉัน ถึงคนจะไปแต่ป้อมปืนยังอยู่นะ ทำดีมากเพื่อน ใช่ครับแล้วเราจะเฮ้ยไม่นะ ป้อมปืนหายไป เอื้อ ปาสโมกไปก่อน เย้ แล้วก็ skin ปืนที่4ได้แก่ AK47 ครับ แล้วก็ตัดมาที่ตัวเกมเลยว่าไงพวก ว่าไง ใช่ครับทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่แน่ จะมีคนมาไหม โอ้2คนเลย ใช่มันดีมาก นี่แน่ ไม่นะนายไม่อยากเล่นอย่างนั้นด้วย มีการลัดระยะไกลได้ด้วยโอเค นี่แน่ อีกหนึ่ง เก็บกระสุนก่อน ไม่มีใครนะ เฮ้ยเขานอนมาแล้วนี่แน่ แล้วก็ ตั้งป้อมปืนจุดนี้ เอื้อ นายอยู่ตรงไหนนะฮะ หาตำแหน่งแป๊บเจอแล้ว นี่แน่โอเคครับ แล้วก็ปล่อยนี่ไปก่อน นายทำได้โอเคฮะ ดูเหมือนว่าการ ตั้งป้อมปืนในจุดนั้นจะเป็น สิ่งที่คิดถูกนะเนี่ย เฮ้ย นี่แน่โอเคฮะโดนอยู่ เอื้อ ก็มาเริ่มกันใหม่นะฮะ ปาระเบิดไป คนหาย เฮ้ยลงไปนอนแล้ว นี่แน่ เขายังอยู่ในโหมดอมตะเฮ้ยไม่นะ แล้วก็ขึ้นชั้น2ดีไหมนะไม่ดีกว่า ปาสโมกไป ไม่มีใครนะ เช็คก่อน นี่แน่ มีคนหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเห็น โอเคครับ ได้อยู่นะฮะ ใช่ครับแล้วก็ประเดิมด้วยระเบิดก่อนเลยฮะ ไม่นะ โอเคครับผมเห็นเขาแล้ว ปฏิบัติการ ลอยหลัง ยังไงล่ะ โอเคครับแล้วก็ทำการไปแบบเงียบๆนี่แน่ ฉันไม่ให้นายใช้ปืนนั้นหรอกนะ เหมือนจะมีป้อมปืนอยู่ด้วยนะ ทำลาย เบอร์นะ ใส่กระสุนแป๊บ เบอร์นะ หมอนั่นยิงทะลุอย่างนั้นเลยนี่ไม่นะ วิ่งขึ้นชั้น2ก่อนครับ เหลือ4คนนะฮะ กระโดด โอเคเราจะปาระเบิดเข้าไปนะฮะ จะโดนใครไหม โอ้ นี่แน่ ไม่โดน โอเคเพื่อน สำหรับสกินปืนที่5ก็ได้แก่ CR56 A Max นะครับ โอเคฮะว่าไงเพื่อน พวกนายสู้ได้อยู่แล้ว แล้วก็ปาระเบิดไป จะมีนี่แน่ลอยฮะ ไม่นะ นี่แน่ เป็นการเปิดที่ กลางๆนะครับ <laughs> นี่แน่ ไม่มีคนชั้นบนนะ นี่แน่ ไม่นะ โอเคครับ ปาระเบิดไป แล้วก็ ลอย นี่แน่ระยะไกล ว่าไง โอเคฮะ นี่แน่เอื้อ แล้วก็ ปาระเบิดไป แล้วก็อ้อมมาด้านนี้ เมื่อกี้เขามองขึ้นไปด้านบนอย่างนั้นเหรอ อาจจะมีคนก็ได้ไม่นะ ไม่มี วิ่งไป เรื่องหลอยแน่ไว้ใจผม กระสุนหมดแล้วโอเค เอื้อ หลอยไม่ทัน แล้วก็อ้อมไปด้านนี้ดีกว่า จะมีใครไหม ไม่เห็นเลยนะฮะ เข้าบ้านเลย ทำลายกล่อง ไม่รู้ช่วยอะไรนะฮะ เฮ้ย เหมือนมีคน นี่นะ บ๊อบเขาให้ โอเคฮะ ได้อยู่ นี่แน่ ยิงซ้ำฮะ มีคน นี่แน่ หลอยฮะ แล้วก็ลงมา จากนั้น ใส่กระสุน แล้วก็วิ่งเข้าไป นี่แน่ ป่าโดนด้วยโอเค ฮอนคู ไม่นะ ไม่โดนเมื่อกี้ อีก10คนอย่างนั้นหรอ นี่แน่ ร้อยหลัง แล้วก็ จัดไปอีกหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ฮะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ ทำการตั้งป้อมปืนจุดนี้นะฮะ ใช่ฮะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำก็คือการ หาจุดนั่งรอให้เครื่องยิงไปนะฮะ ของเราจะอยู่ด้านนี้ รอคน วิ่งผ่านมานะ นี่แน่ นายไม่ต้องวิ่งผ่านมาก็ได้นะเพื่อน เรื่องหนึ่ง เพื่อชัวร์นะครับ ปานี้ไป เอื้อ เข้าใจในตัวพวกเจ้านะเพื่อน โอเค ชนะอยู่ สำหรับใครที่มือว่างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย